วน เอาเด้อกะฟังเด้อทานฟังเด้อท่านชลาการเท่าแก่พวกพ่อแม่พี่น้องฟังข้าผู้ลำฟังเด้อไทยศรัทธาไทยถูกทานประเพณีนิดว่าหนาวตั้งแต่เดิมเมื่อนี้ศรัทธาเริ่มสั่งก่อทำบุญสาละทุนปัจจัยก็แต่งท่านวันนี้ทำความดีเอาไว้บ่เสียขายดอกทานชาวละพี่น้องเพื่อนบ้านในมารวมความกันเมื่อนี้นั้นถูกท่านคงเห็นตอนการเวลาบนพาเทศนาไข่ซีบาทนี้มีหมอลองหมอคอลำขับกอมแฟนแฟนมาดังล้อมมาซ้อนทางเบิ่งกันหมอลำนัดเพื่อขึ้นสู่เวทีให้เลื่อนดีคนฟังดังดูจนแจงกัดแสดงว่านี้ก็มีไปหลายอย่างสมกับเกินราคาจังระวังไว้ต่อกันหมอลำนั้นส่องไฟสิ่งนี้ตัวว่าที่บทก่อนกระบอนเรียนมาใดสิลำไว้ลำซาลำละจะว่าลีละวัดสิ่งบาดอย่างวังลงคงไว้แค่ได้สวยไข่กงละโซ่ไข่เพิ่นเดือด่านแต่ละทางภูมิความโลกทางโลกทางธรรมพร้อมทางคำบาลีที่พระองค์สอนไว้และก็สอนเฮาได้พอทำดีถูกจังรักษาศีลกินทานเป็นสะพานข้างหน้าพวกเราไม่ใหญ่หลวงยามเฮาละขับดวงเดินไตไปสวรรค์ด้วยผลทานเฮาทำสร้างแปลงเอาไว้มีน้ำใจเดือนล้นชาวสาธุชนชาวไทยถูกทานบังสะวัดนี้ละพานอนาคตข้างหน้าเขาสิได้อยู่นี่บุญนี้วาสนาไผไม่สร้างไว้แต่ก่อนกันอยู่กินหลับนอนจะอำนวยนี่ละแม่นให้เจ้าพวกเราได้อย่าสบายให้ผู้ทำบาปให้ละความสัวมัวมองผิดทำนองของทำบาปกำน้ำตองตกลงไปในของอเวจีหมอนใหญ่ไฟเผาไก่จุดไม่ปะนังเนื้อเปื่อยพังไฟนั้นในว่าไฟนั้นโลกกับว่าอยากพอจุดจีเผาล้นถึงเป็นคนกับบ่มีความสุขเพราะทุกข์ไหลเอาให้ไฟในใจเผาไม่กระทำไล่จุดจีนั่งโยใส่กะคอนนอนโยใส่นี่ดาเป็นกลางเอาหัวกินเขากะบ่ลงแม่นสิไปโยสวคนแห่งทางใดไฟในใจน่ะยังมีบ่เย็นลงใดน้ำเผาไม่ไกลใจเฮาตลอดจนชีวิตบอดมวยตายถิ่มบ่ลือหัวไตเร็วบ่ลือคือ นี่ล่ะพ่อแม่เอ้ยเพิ่นว่าให้มีใจเอื้อเฟื้อบ่เข็นแก่ตัวตนเพิ่นว่าสังขารคนบ่เที่ยงตรงควงที่ทำความดีเอาไว้บ่เสียหายเพิ่นว่าให้จำศีลภาวนาให้ทำทานวันไว้บุญสิได้ว่าซอยสู้บุญสินำซอยยุ่งสู้ซอยบ่มีจนยามเป็นคนเฮาก็มีความสุขบ่ทุกข์กายสบายพรสนุกนอนสนุกเล่นเอ็นกายหายห่วงบัดยามละขาบล่วงไปขึ้นสู่สวรรค์ คุณความดีเท่านั้นสิกลุ่มเลื่อมบ่จางหายยามเฮาตายดับขันกะซอยสู้ปกป้องสินำข้องคอยทาพระลามีสี่ซองขึ้นสวรรค์ของน้องไปของทา สู่ นิพพานไปของทาสู่นิพพาน โอ้ย โอ้ยนา เอาเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างปุถุชนคนรุ่นเก่าให้รุ่นใหม่ในหูจักซุมื้อนี้บ่คือกี่เก่าหลังสมัยยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปคนก็เปลี่ยนแปลงไปจิตใจคนก็เปลี่ยนแปลงไปบ่เปลี่ยนไปนั่นคือพระพุทธศาสนาของเฮานั่นยืนยงคงอยู่มั่นคงถาวรนิรันดรอวสานเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องชาวหนองคูคำของเฮาก็จังได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้โดยยึดหลักตามพระพุทธศาสนาของเฮาถือเป็นผ้าป่าสามัคคีรวมจิตรวมใจกันคำว่าผ้าป่าคำว่าสามัคคีนั่นก็บอกตรงตัวไว้แล้วสามัคคีสามัคนังทุกขังอันนำเลิศเพราะฉะนั้นเปิ้นจังว่านี่เลิศแล้วในเรื่องสามัคคีจังกับว่านี่เลิศแล้วว่าในเรื่องสามัคคีเฮาทำดีปองดองหักกันเอาไว้ กลมเกี่ยวฝากหลักสัมพันธ์ ร่วมกันทำดีสุดแผน แดนทุกทุกแดนของไทยแลนด์ทั่วถิ่นแหลมทองรวมกันปองดองหวังประคองรักกันกลมเกลียวหวังประคองรักกันกลมเกลียวเกลียวฝากรักสัมพันธ์ ร่วมกันสุขสันต์ทุกด้านปองดองรวมใจประสานทุกวงการร่วมกันจะเดินเกิดฉุกเฉินต้องรวมพลังระวังเอาไม่ก็ชาวไทยน้องพี่สามัคคีฮักปันผู้กันไว้อย่าบังทุกทางแล้วก็คงสมปองช่วยกันละประคองแผ่นดินทาราชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้จงรักภักดีขอให้จงรักภักดีจงสามัคคีจงรักภักดีทุกคนทั่วแดนไทยแลนด์หักกันเมิดสิ้นไทยแลนด์หักกันเมิดสิ้นพื้นดินของไว้มันแกนสามัคคีรักกันทั่วแคว้นแดนเพื่อนคู่สู่คนเอานั้นละนา นวลนวลนามละนานวลนวลนาสามัคคีบอนดีแท้ๆพากันแก้บนในบกพองแผ่นดินทำดินทองเพิ่นเบาให้ปงไทยเฮารักษาไว้รักษาไว้ เอา ต่ออีกจักช่วงน้อยๆหนึ่งกสิลงนะครับ ขณะนั้นแล้วบุญเพิ่นว่าเกิดจากการท่านหลวงพ่อเพิ่นก็ว่าไว้แล้วหลวงพ่อจังหวัดเพิ่นเทศไว้วังหันผู้ขานั่งฟังอยู่ในห้องน้ำซั่นเด้เพิ่นว่าคนเฮาเกิดมาแล้วบ่สมประกอบพะนะมีผัวแล้วมีผัวแล้วมีเมียแล้วบางคนบ่มีลูกก็มีบางคนมีแต่ลูกบ่มีผัวก็มีมันจังยากว่าซั่นว่ายากจังไดคนเฮาเกิดขึ้นมาเป็นคนแล้วมันยากของหาอยู่หากินหาอยากหายากใส่ท้องคนเฮาเพราะฉะนั้นแล้วสร้างน้ำทำบุญนี่เพื่อเป็นบุญกุศลภายหน้าของเฮาจังว่าดีบุญเกิดจากการทานว่าซั่นคุณยายเพิ่นจังว่าท่านนี่มีคุณอันประเสริฐในหนังสือพระมาลัยเพิ่นเก่าไว้มีแท้ว่าเที่ยงจริง ชายสุขตะได้ท่านให้แก่ฝูงสัตว์เอาปั้นข้าวเหนียวท่านไปก็หากมีบุญล้นเข้ามาลงไปไหว้พระจุลมณีพระธาตุใหญ่ไปสวรรค์สันฟ้าเข้านั้นได้พบกัน นะองค์พระมาลัยนั้นสนทนาธรรมต่อจากเทพบุตรเทพธิดาเวทล้อมมาพร้อมฟังธรรมกันเทวดาทุกสันถามต่อมาลัยแสนว่าเขาเป็นคนทุกข์ไปอยู่โลกากวงจังได้ท่านปั่นเขาให้ฝูงกาที่เกิดอยากเพียงแค่บุญแค่นี้ยังได้อยู่เสวยผลบุญให้กายมาเป็นเทพดังที่เขียนทุกมือนี้มาลัยเทพเจ้าอยู่สวรรค์ลงมาหอดทุกสันมนุษย์โลกเมืองคนพระก็นำคำสอนบอกตามเห็นสีเพิ่นว่าผลท่านนี้ดีเหลือล้นเลือนเพราะฉะนั้นอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้ทำใจให้ซื่นซื่นการท่านในมือนี้ถึงกันจังหวะนี้ธรรมดาการท่านนี้จิตใจให้ตั้งตัวตั้งนะโมสามจบเสมอท่านศีลเรียบร้อยแล้วย่อขึ้น นะเยินถวายในบุญล้นนะผู้สุคน โอ้ย ขอวินละนะหามผู้ลางคนว่าเท่าสะเกินจังสิเขาวัดพะนาวาผู้ลางคนว่าปีหน้าสะเกินจังสิพร้อมเพราะฉะนั้นแล้วมันบ่มีอันไหนแน่นอนจากยังเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เข้ามานี่ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐแล้วเข้ามากินมาท่านมาโฮมตุ่มโฮบุญเมื่อนี้ยึดถือศาสนาพุทธบ้านเมืองของเฮานี่เป็นเอกฉันท์แล้วเสื้อแล้วว่าบาปมีเสื้อแล้วว่าบุญมีจังได้สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้อย่างแต่ว่าความยากพนันลังคนภาวะยากไกลเด้ยากยุ่งยังงัวไหลโตสั่งมาได้ดึงจองคุณยายเอ๋ย ตัวหนึ่งนั้นมันไปของงาคองตัวสองนั้นมันไปของงาขามตัวสามนั้นมันไปของงามีตัวสี่ของงาบาตัวห้าของงาบุกตัวหกของงาเตวาสิแกออกได้เสียงชานี้มาเอิ่นภาวาเม่นนาขาดอยมาเอิ่น ส่งกอกยาละคุณยาย โอ้ย ขอยนา งัวหกตัวเพิ่นว่าได้แจ้งหยังพระเพิ่นบอกไว้ว่าอายตนะภายนอกอายตนะภายในหูตาจมูกลิ้นกายใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอินทรีย์ทั้งหกเพิ่นว่าที่มันยากหูก็อยากฟังตั้งแต่เสียงมวลมวลตาก็อยากเบิ่งตั้งแต่แนวงามๆดังก็อยากดมตั้งแต่แนวหอมหอมกายก็อยากสัมผัสตั้งแต่แนวนุ่มๆนิ่มๆว่าสันว่าคนเฮาเกิดมาแล้วมีตัณหาเอาเว้าไปหลายมันเสียไล่ภายใหญ่คือภาพเสวียนเนาะแม่เนาะฉะนั้นแล้วเอาจังสี่สักวันสิลงเอานิทานฝากพ่อฝากเมียฝากพี่ฝากน้องนิทานมันมีหลายนิทานทางโลกจังหนึ่งทางธรรมจังหนึ่งเอาทางใดบัดที่นี่เอาทางโลกซะไปเอาเว้าสู่พี่น้องเขาพังยาวมาเนี่ย ลุกขึ้นฟ้อนน้ำลูกก็ได้เด้อ เอาวันนี้พ่อเต็มเบาซ้ำนภาษาคนโนตาเอาลันโนสัตว์ทั้งว่ากันซ้ำนั่นละก็คันมาเบานำกันมันไม่มีอยู่คนละไม่ก็เป็นบาลบอลเดินยกทิ้งหนึ่งเริ่มต้นว่าเขาหลบย่อมือใบคู่บาอาจารย์พานกายไปแล้วเหตุตามเล่งห้องเขาโบราณเฮาเตกอนตามนั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อตามนั้นนะนั่นนะนั่นนะตามนั้นแล้วบทบาทบางก่อนทางนี้ละนี่ละเป็นบัตรที่พอเห็นในบนกันตัวของผมนี่ละเป็นนี่นั่นอันน้ำวาชินกรน้ำละสกุลบนแสงผู้แสดงวันนี้จักละสิดีหรือใครฟังไปสากลหากผิดพลาดบางก่อนขออภัยนี่ละเป็นพี่น้องพี่น้องลุงป้าผู้สุคนมานั่นเลวมาจากเกาบอนบันหูโลหำหอนเขียนนอนในปากผู้ฟังไหลใจกุ้มมันละมาสุมซองสู่กูลูเป็นห่วงตวงหางอนังนัดว่าไม่ผัวสอนก้อนทรายอันละว่ากุงลงไอเบาหอมเน่งในว่านางมีผัวซุ่มก้อนทรายไปแล้วมีนาแต่แนวไม่มงสิทิ้งเงาหัวเชียมเตรียมท่าทันไม่แล้วคอยมือสิลงกันนอนกลางคืนคู่ลู่ฟันเห็นหน้าอำค่าเอ้ยยศสกายศสกายศสกาฟันละว่าอ้วนนัดละว่านอนรวมความชายมือละพี่ใบเลยขวขวหาวัดได้แม่นละว่าแม่นแขนอ่อนอัวขวขึ้นกะเป็นมอนอกคู่ลู่สะทอนอันหอนแห่งมโนในทุนหัวใจคุณลู่มีคู่มาเตรียมสอนเอากูลังมาเขาเห็นเขาละลืมพี่เฮากันแนวเฮาเว้ากันแต่กินอย่าลืมแล้วว่าคิดเห็นมีอย่างเนาว่าไปเห็นไม่แล้วสั่งลืมเก่าข้างหลังคู่ลู่หวังคองซ้อนคองซ้อนคองซ้อนห่วมนักว่ามีเว้นจักละว่าเว้นหรือเศร้าหวังว่าได้วังในคืนนั้นอัวนั่งลงจากปางคู่ลู่นอนนี่ละแม่นอยู่บ้านบ่มีหูหอมยังแต่ละว่าในตอนนั้นในบรรทมที่พระอังอาจวัดนั้นในละภาพคือจังว่ามาลงเงินใส่ชายคือจังว่าคู่ลู่อายสายข้อเอ้ยมาหาอุ่นหาอุ่นคู่ลู่ผู้นี่ละแม่นแม่ขึ้นเยินเงินกระบอกเข็น เอาวันนี้ในวันนั้นในวันนั้นพอแต่เวลาเวียนขึ้น3 โมงว่าทันเที่ยงเห็นคนเปียกกระดาษให้ขึ้นกับเวียนสันในสันนั้นสำคัญทรงข่าวว่าลูกสาวนี่นะแม่นแม่นนี่นะคือว่าเกียรติสบอนได้ไปจอนจำขาตูตายอยู่กลางป่าพ่อแขนกับงามไม่ตายหอยอยู่งาจวงขอนั่นแล้วขอให้ดอกสมอนสู่คู่ลู่สู่เก่าเตรียมหลับไปเมียนขับเจ้ามันดังเอาให้ดวนน้ำนี่เป็นคำสั่นเอามันดาเราไปถึงคู่ลู่ดึงสารเมื่ออันลงกะเลยลมเสียนละทุ่มสวงอูเงาในไข่บมไข่บมไข่บมหูลู่จมเหลวให้ทำให้เหลวเราจ้าบางนั้นเดวมาละแม่นอวดัดลานอนอยู่หอปังมาละเอากับคุณลังตั้งแต่โดนมังเลวปันไดสายข้อเกี่ยวยังอะไรถึงพี่ถึงพี่สัมพ่ออายุพี่เป็นลังเราตั้งตาปันในอวดัดลาเข้าป่าละนี้สัมพ่อมีลังเห็นต่างตากองไอเจ้าได้เอาต้นไผ่นี้ไปบ่สั่งบ่สั่งนางเอ้ยน้องเอ้ยขันและแม่เจ้าบอกไอ้ที่ไปพร้อมพำนางนี่ยังเอาเจ้าสั่งไปเมียนตายขังอยู่กลางดงพงปามพงปามพงป่าพันแม่นมาเตกี่ทางไอ้สิลับล่องสิไข่นำของกลุ่มกาสีเมืองพีพระชนนี้นี่ละแม่นแม่เจ้าก็ยอมให้นางเมืองนี่ยังเอาว่าไปแล้วพี่ละสิอยู่กับไผ่ยิ่งอยู่ในโลกกับพันตาของไอ้ยิ่งมีลายเต็มบ้านบ่พานตาไอ้พี่มีแต่อ้วนนาดลามข้าน้องละผู้เดียว จิตคู่ลูกกอดเกี่ยวแต่อ้วเขียมสายสมอนบ่ได้อำค่าซ้อนกอมนอนว่าในบงบ่วังเอาไผ่ซ้อนนอนนำเทียมทางสัญญานางไว้แล้วคำเมาขี่บ่ลืม เราเป็นว่ามันดาไทยไปขอมาก็ตามสร้างบ่ได้โอชาตินี้สิวางโลกนี่ไว้ไปพร้อมว่าพำกันว่าเรามือขวาเอากระบี่คมแสงแงงลงไปในกลางวางผ้าไทยกะใจอาย แหนงสิตายน้ำอัวยังดีเอ้ยก็อยู่ เปียวเอามือเดียวกระบี่ขึ้นแทงจำระวางข้อผู้ลูกมรณะเมียนตายไปน้ำอูหัวเคียม เหลียวบังเลือดอาบย่อยแดงเข้มว่าดังฟังแม่ผู้ลูกข้างไห้เหลือใจเดียวแล้วพันวาง ผู้ลูกเอ้ยมาตายย้อนมากฟ้าผู้ลูกเอ้ยมาตายย้อนมากฟ้าสังบ่จิตที่ทวนหวนถึงคำแม่เลี้ยงไข่โนว่าดังกันยิ่งอยู่ในโลกานี้มีแต่เอาว่าเคียมขันไผพ่อใจนั่นละไผมันก็ตามสร้างพ่อแม่นางหำไว้ โอ้ยใจนั้นก็บ่เอาผู้ลูกเอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อง เอางวดหน้าจังฟังไว้โนแม่โนไปบ้านเนี่ย เอาอันนี้หมอแคนเอ้ยให้เจ้าเป่าดินดีเจ้าอย่าเป่าเล่นเดี๋ยวว่าลำอะไรบ่แกนเอือดไปลำใส่บ่มีอึดดังก่อนลำใส่ไปลำใส่คนเจ้าบ่เอ้ยเขาเจ้าเลี้ยงซื้อว่าเสือไก่เจกินเทบ่คอยการทางลำให้สมเงินคันละบ่เพิ่งเปลี่ยนหมอลำต้องรอเสียงแค้นทาทำแค้นย้อนหมอแค้นฟอนหมอลำฟอนหมอแค้นออกก่อนหมอแค้นฟอนหมอลำฟอนหมอแค้นออกก่อนหมอแค้นผมแห้งเหลือเรียนได้ใส่การสุดสันเน้นเขาสับเป่าใส่นำกันไปนำเมืองสับวันกะเอาหมอไปนำใส่แค้นเข้านั้นสวรรค์จนให้นิ่งแค้นหมอเป่าสาวสวรรค์นางสาวยักเอาไว้เห็ดโคผมเลยว่าอยู่บ้านใดดอกนะกะบ้านคงทางงานสิไปลำเมืองนิลสิเอาไผไปนำจังสิคือหมอนนี่สาวเลยตีอกพึ่งนะกะพังอะไรเงาแค้นกองเจ้าสามส่วนดังจนหลังลมหมอแค้นเอ๋ยเป่าบาดบอนไตดงเป่าบาดเอินสันนองให้มาของลำสับใส่แค่ละเล่นต่อยเล่นต่อยเล่นต่อยละเล่นต่อยเล่นเตรียบาดนี้ทูยังเมียมังเป่านี่กดแต่เลี้ยนได้แต่ใส่ละก็สมบัติเหี่ยวอีกนอนลงเอาไล่เพียงสากลซ้ำซับใส่กำลำนนนะขนมเข้าเตยสากลอีกจะน้อยอันขันลมเข้าเตยสากลอีกจะน้อยไม่อนุน้อยเหมือนปล่อยสีทองปัทะเลมองถูกต้องใส่ใจเส้นละไหลหัวใจลำเมือฉันรักเธอโอละเบือยำมาพบเมสีทองโศกเศร้าโศกีมามาพี่มามาพี่หมอแค่สิมายังเอามาแค่เนียบข้างไปใบความกันละก็เด็กติดติว่าอากาศไผ่เคยสิในเดินลงเลยเป่าไปแค่น้อยอันหนังสือไล่สอยเอาเป็นเสียงว้อยว้อยเอิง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 แค่นั้นใดละสิเจ้าเข้าใส่สมนันนังละพอดองดอกไม้แค้นเข้าใส่กันละว่าดงไว้นั่นว่าดงไว้นั่นว่าดงไว้นั่นมันมีนั่นแนวมันสั่งหอมงดเอากะมีเต้นแนวเดียวแทนนอที่หมอลำละก็เอาตนเที่ยวผู้เดียวเที่ยวดันละหูได้ยินมาหันพอเดินตันตันโตโยขายกขายกขายกกะละแม่นยังในพอเดินไปบอลเขาได้ยินออกออกพอกระเพียมบางบอลหลอมันมาออเสียงแซมให้ทั้งว่าขันฟังไปฟังมาคือจังเสียงนางเอินหมอลำเอ้ยท่าน้องเนียงน้องเนียงน้องเนียงน้องเนียน้องเนียน้องเนียว่าแม่นนางนี่ดาแม่นแทนแต่ละมาเงินกูขาพี่หมอลำละก็หยุดอยู่ท่าข้าวหนึ่งเลยหายนกไตไฟมันตัวบอกให้กูหลงซาสูสังจากนี้นี้เป็นตาหนาในยังไม่ได้ก่อนนี้ก็เศร้าไว้บนเนินหนาหนานวนมนมนสากอนเท่านี้นะ อยู่ดีมีแห่งสู่ขู่สู่คนครับขอบคุณครับ ครับ เตยไว้ก้อนแล้วน้องไส้เตยไว้ก้อนแล้วครับ
อนุโมทนาบุญกับหมอลำชินกร บุญแสง นะประธานชมรมนะศิลปวัฒนธรรม นะอนุโมทนาบุญ